สวัสดีค่ะ พบกับบ้านเดี่ยวรีโนเวทใหม่นะคะ ทำเล หนองจอกราษฎร์อุทิศ สิบหก นะคะ เป็นบ้านที่ได้มีการตกแต่งรีโนเวทใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ บ้านหลังนี้จะอยู่ในโครงการนะคะ จะมีรปภ.นะคะ มีสวนหย่อมนะคะ ตรงนี้ยังใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าด้วยนะคะ ห่างออกไปไม่กี่กิโลนะคะ การตกแต่งนะคะ ตกแต่งได้แบบสวยน่าอยู่นะคะ มีความโปร่งมากค่ะ โทนบ้านหลังนี้เราจะใช้เป็นโทนสีขาวนะคะ ตัดกับขอบสีน้ำตาลนะคะ จะเพิ่มความสว่างของบ้านได้อย่างดี บ้านหลังนี้เนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวาค่ะ มีทั้งหมด สี่ ห้องนอนนะคะ สอง ห้องน้ำนะคะ สี่ ห้องนอนจะเป็นชั้นบน สาม ห้องนะคะ แล้วชั้นล่าง หนึ่ง ห้อง ส่วนด้านล่างเนี่ยจะมี หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถงนะคะ อีก หนึ่ง ห้องทานข้าวนะคะ ตรงห้องครัวเราก็มีเตาแก๊สและที่ดูดควันให้เรียบร้อย เปลี่ยนพื้นกระเบื้องใหม่นะคะ และยังสามารถเก็บของได้อีกเยอะเลย ด้านข้างเราก็ยังสามารถเปิดประตูเชื่อมต่อไปหน้าบ้านได้นะคะ บ้านหลังนี้ค่อนข้างตกแต่งไว้ได้สวยและอย่างลงตัวนะคะ มีพื้นที่ที่แบ่งออกเป็นสัดส่วน ได้ไปอย่างดี ด้านข้างบ้านเนี่ยเราสามารถเปิดประตูได้สองฝั่งเลย ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่บริเวณสามารถวางโต๊ะทานข้าวได้ค่ะ ห้องน้ำนะคะ เราก็เปลี่ยนวัสดุใหม่หมดนะคะ สุขภัณฑ์ใหม่ มี shower ข้างล่างเรียบร้อยนะคะ ปูกระเบื้องใหม่ ต่อมาเดี๋ยวเราไปชมชั้นสองกันเลยดีกว่าค่ะ ชั้นสองนะคะ ตรงบันไดของเรานะคะ จะมีกระจกแบบว่าเป็นตัวขอบสูงเพิ่มความโปร่งของบ้านนะคะ ชั้นสองเราก็ตกแต่งด้วยกระเบื้องลายไม้อย่างดี มีระเบียงด้านหน้า ฝ้าก็จะเป็นฝ้าหลุมนะคะ เพิ่มความโปร่งให้กับตัวบ้าน และยังมีสองห้องนอนขนาดกลางค่ะ อีกครั้งนะคะ บ้านหลังนี้จะอยู่ที่พิกัดนะคะ เป็นอยู่คูขวานะคะ บ้านราษฎร์อุทิศ สิบหก ค่ะ แขวงแสนแสบมีนบุรี ชั้นบนเราจะเพิ่มเป็นฝ้าหลุมเกือบทุกห้องนะคะ จะทำให้บ้านดูสูงโปร่งมาก เนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวาค่ะ ตกแต่งได้อย่างสวยงามและลงตัวมากนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ